เรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นเตรียมส่งคำร้องให้สสแล้วก็สวสามร้อยสิบสองคนครับเข้าชี้แจงกรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบรายมาตราว่าอาจจะขัดต่อมาตรา หกสิบแปด ตามที่กลุ่ม สี่สิบ สวเนี่ยเป็นผู้ร้อง พรรคเพื่อไทยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยนั้นไม่ได้ตื่นตระหนกตกใจครับสสทุกคนนั้นชินกับสถานการณ์นี้หมดแล้วครับ เรารอเพียงแต่ว่าอยากจะเห็นหนังสือจากศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งก็ต้องรอดูเอกสารอย่างเป็นทางการ และขณะนี้ครับทีมกฎหมายของพรรคเพื่อไทยนั้นได้เตรียมข้อมูลพร้อมหมดแล้วนะครับที่จะไปชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญ โดยประเด็นหลักๆก็คือการแก้ไขมาตรา หกสิบแปด ที่ท่านรองอนุตมาได้อธิบายความเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับชัดเจนครับว่าไม่ได้เป็นการริดรอนสิทธิของประชาชน ในทางกลับกันนั้นกลับเป็นการชี้ชัดๆเป็นการบัญญัติไว้ในบทกฎหมายนะครับให้ชัดเจนไม่ต้องไปตีความอีกนะครับและพรรคเพื่อไทยมั่นใจว่าสามารถจะชี้แจงได้เพราะถ้าไม่ระบุให้ชัดเนี่ยต่อไปเนี่ยเรื่องก็จะไปกองรกโรงรกศาลที่ศาลรัฐธรรมนูญ การวินิจฉัยการออกมานั่งบัลลังก์นั้นก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วครับก็ไม่ต่างอะไรครับจากท้องพระโรงของคณะลิเกที่ออกมาว่าความทุกค่ำคืนเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราพยายามทำคือเพิ่มความขลังให้ความศักดิ์สิทธิ์ นะครับกับการทำหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญด้วยการกำหนดช่องทางชี้ชัดให้ชัดเจนว่าต้องไปที่อัยการก่อน ส่วนการที่พรรคประชาธิปัตย์ไม่เข้าร่วมเป็นกรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งสามฉบับต้องเรียนครับว่า อันนี้อาจจะขออนุญาตยืมคำคุณอภิสิทธิ์นะครับว่า ไม่เหนือความคาดหมายหรอกครับที่คุณอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์ต้องทำแบบนี้แล้วก็อ้างว่าไม่มีการลงมติเรื่องระยะเวลาแปรยติสิบห้าวัน ขอสนับสนุนนะครับว่าคำวินิจฉัยของท่านประธานสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์นั้น ที่ให้แปรยติสิบห้าวันถูกต้องแล้วนะครับ และหากฝ่ายค้านจะไปยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญในประเด็นนี้ก็ทำได้นะครับเพราะว่า ยอมรับว่าทางนี้ทางการร้องเนี่ยเป็นทางของเขานะครับ จนคนแปลกใจว่าตกลงประชาธิปัตย์นี่อุดมไปด้วยนักการเมืองหรือว่านักร้องเยอะกว่ากัน ที่สุดครับในส่วนของชั้นกรรมาธิการ The Show Must Go On ครับต้องเดินหน้าต่อไป